ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องกับครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราคุยกันในเรื่องการจดทะเบียน Paperless กับกรมศุลกากรแล้ว เมื่อจดแล้วนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือเรื่องของ Digital Signature นะครับ หรือบางครั้งที่เราเรียกกันว่า CA นะครับ ในการที่จะในการจดทะเบียนกับกรมศุลกากรนั้นไอ้ CA ตัวนี้มันคืออะไร มันมีความสำคัญยังไงนะครับ มันคือลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เราสามารถใช้รหัสผ่านนะไม่จำเป็นต้องใช้ลายมือเซ็นหรือส่งเอกสารไปให้ท่านลงนามใบขนสินค้าอีกต่อไปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะใช้ในการ ลงทะเบียนแบบ ดิจิตอลได้นะครับ ซึ่งท่านสามารถเอาไปใช้ที่บริษัทท่านได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องวิ่งไปสายที่กรมศุลกากรสายที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มีระบบอินเทอร์เน็ตหรือโปรแกรมต่างๆนะครับในการที่จะ สายทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งนั้นความสำคัญของลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้นนะครับ มีความสำคัญมากนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งท่านอาจจะต้องไปใช้ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เป็นหน่วยงานของ อะไรกรมโรงงานอุตสาหกรรม อย.ประมงปศุสัตว์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาต ก็ใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันทั้งสิ้นนะครับ ในการที่จะ สายเข้าไปในระบบของศุลกากรผ่าน เอ็น เอส ดับเบิลยู นะครับ ที่เกี่ยวกับระบบ ออนไลน์ต่างๆนะครับ <coughs> ซึ่งการสมัครนะครับไม่ยากนะครับ ตอนนี้ก็สมัครผ่าน เอ็น เอส ดับเบิลยู ของหน่วยงานของ เอ็น ที เหมือนกันนะครับ นะที่มีการให้ท่านลงทะเบียนไปสมัคร ต่างๆ ซึ่งการสมัครพวกนี้นะครับ ท่านต้องเตรียมพร้อมในก่อนที่ จะจดทะเบียน Paperless นะทำควบคู่กันไปได้เลยนะครับนะท่านสามารถใช้ตัวแทนท่านจดก็ได้ หรือพนักงานของท่านไปจดก็ได้ นะครับ โดยดาวน์โหลดจากโปรแกรมของ เอ็น ที เข้ามานะครับ ที่เรียกว่าใบสมัคร หรือต่ออายุใบอิเล็กทรอนิกส์ที่ท่านมีแล้วก็ต่ออายุ ถ้ายังไม่มีก็สมัครใหม่นะครับ นะครับในการที่จะใช้ระบบของ Digital Signature ซึ่งการทรายต่างๆนั้น หมายความว่าเมื่อท่านทรายแล้วท่านจะต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่ท่านดำเนินการนะครับ เช่นท่านบอกว่า เอ๊ะฉันจะต้องรับผิดชอบยังไง ก็นึกง่ายๆว่าเป็นลายเซ็น หรือท่านนึกง่ายๆ ง่ายสุดก็คือเหมือนท่านทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัตรกดเงินสด บัตรเครดิตต่างๆนะท่านบอกให้ลูกน้องไปทำ ใช่ไหมลูกน้องไปกด แต่ท่านต้องรับผิดชอบไหมต้องรับผิดชอบ บอกลูกน้องกดหมื่นเขากดแสน เงินหายจากระบบเป็นแสนหนึ่งท่านก็ต้องรับผิดชอบทั้งแสนหนึ่งจะบอกว่าให้กดหมื่นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอันนี้ความรับผิดชอบของลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ใส่เข้าไปในระบบต่างๆ ของกรมศุลกากรระบบ เอ็น เอส ดับเบิลยู หรือระบบ Paperless ของกรมศุลกากรในการทำพิธีการศุลกากรต่างๆ ในการขึ้น ที โอ ที หรือ CA ต่างๆพวกนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่ทำเป็นทั้งแผ่น ซี ดี หรือเป็นสมาร์ทการ์ดหรือจะเป็น ยู เอส บี Token ก็ได้นะจะถึงปี สอง ปี สาม ปีก็ได้ หรือบางครั้งบางบริษัทบอกว่าเอ๊ะฉันมีหลายหน่วยงาน ฉันจะแบ่งเป็นหลายๆหน่วยงานหลายๆ CA ได้ไหมในบริษัทนั้นก็ได้แล้วแต่ท่านหนึ่งบริษัทจะมีห้า CA สิบ CA แล้วแต่ท่าน ท่านแบ่งกันไปว่าไอ้บริษัทนี้ทำ product นี้ไอ้คนนี้ทำ product นี้แยกกันไปท่านก็มีหลาย CA แยกกันไปหรือคนสายอิเล็กทรอนิกส์ตัดบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ตัดไอ้เงินสดต่างๆก็ อีก CA หนึ่งหรือบางบริษัทบอกไม่เอาทำ CA เดียวได้ไหมก็ได้นะครับ CA เดียวก็สามารถทำได้ เหมือนกันนะบางบริษัทบอกถ้าฉันไม่มีเลยได้ไหม ถ้าท่าน ไม่ทำพิธีการศุลกากรด้วยตัวเองนะครับท่านใช้โบรกเกอร์ก็มี CA ให้ท่านอยู่แล้วนะครับในการจดทะเบียนต่างๆนะครับที่ท่านจะต้องเตรียมพร้อมต่างๆในการที่จะจดทะเบียนรหัสต่างๆท่านก็สามารถตั้งเองได้นะครับท่านสามารถที่จะไปที่ ศูนย์ เอ็น ที ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นคลองเตยแจ้งวัฒนะหรือตามจังหวัดต่างๆที่ทาง เอ็น ที ตั้งอยู่ท่านก็สามารถไป ยื่นที่นั่นได้หรือผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้เหมือนกันนะครับเมื่อท่านจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยเขาจะได้ แจ้งรหัสมาให้ท่านว่าเป็นรหัสนี้ท่านอนุมัติเรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับเมื่อเมื่อท่านได้มาแล้วนะครับแนะนำว่าท่านควรจะ test นิดนึงนะครับว่าระบบใช้ได้ไหม นะครับถ้าใช้ได้แสดงว่าทำถูกต้องแหละนะครับถ้าใช้ไม่ได้ท่านต้องรีบไปติดตามเดี๋ยวจะมีปัญหาหรือบางครั้งท่านใช้แล้ว นะใกล้หมดอายุไม่ต้องรอให้หมดอายุนะครับจะหมดอายุหนึ่งเดือนสองเดือนท่านต่อล่วงหน้าได้นะครับอย่ารอให้หมดนะครับถ้าหมดแล้วท่านจะทรายไม่ได้และท่านก็จะติดปัญหาจะไม่สามารถออกของได้ตามกำหนดเวลาของท่านถ้าท่านเป็นคนใส่เอกสารต่างๆขึ้นมานะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใน อี พี สามที่เกี่ยวเนื่องกันต่อไปนะครับ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟโลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ